กุมภวาปีเมืองน้ำตาล อุทยานวานร ดอนแก้วพุทธสถาน หนองหานสายธารแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอกุมภวาปี ตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์แปด หมู่ เจ็ด ถนนคุณหญิงบุญเกื้อ ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มีนายระพีพัฒน์ สุวรรณธรรมา ดำรงตำแหน่งผู้จัดการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอกุมภวาปี นายพูนสุข ตะมิน รองผู้จัดการด้านเทคนิค นางอำไพ ล่องนาวาไพศาล ผู้ช่วยผู้จัดการด้านบริหาร มีพนักงานลูกจ้างรวม เก้าสิบหก ราย แบ่งเป็นพนักงาน เจ็ดสิบเอ็ด ราย ลูกจ้าง ยี่สิบห้า ราย มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด ห้า อำเภอ คือ อำเภอกุมภวาปี อำเภอโนนสะอาด อำเภอศรีธาตุ อำเภอหนองแสง อำเภอวังสามหมอ และอำเภอประจักษ์ศิลปาคม มีผู้ใช้ไฟรวมทั้งสิ้น แปดหมื่นแปดพันสามร้อยสิบหก ราย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอกุมภวาปี ได้ตระหนักและรับผิดชอบต่อสังคม เรามุ่งมั่นตั้งใจให้บริการประชาชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมอย่างต่อเนื่อง แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจิตสำนึก เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้ โครงการสำนักงานสีเขียว หรือ green office จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอกุมภวาปี ร่วมแรงร่วมใจลงมือทำเพื่อสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้น
พี เอ กุมภวาปีมุ่งเน้นสื่อสาร สร้างจิตสำนึกอย่างต่อเนื่อง ให้ทุกคนใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า จัดการของเสียอย่างเป็นระบบ ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก สร้างสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ ซื้อจ้างสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
จากการดำเนินการทั้ง หก หมวด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอกุมภวาปี ได้ดำเนินการอย่างครบถ้วนตามข้อกำหนดของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม นับตั้งแต่ หมวดที่ หนึ่ง กำหนดนโยบายและวางแผนดำเนินงาน เริ่มต้นจากการวางนโยบาย กำหนดพื้นที่เข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งรวบรวมข้อกฎหมายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง จัดสรรผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการสำนักงานสีเขียว เป็นผู้ควบคุมดูแล การประเมินปัญหา วิเคราะห์ผลกระทบ จัดลำดับความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือ แอสเปก โดยการวิเคราะห์พบว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัจจัยนำเข้า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เกิดจากฝุ่นหมึกพิมพ์ และ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากไฟฟ้า โดย พี อี เอ กุมภวาปี ได้วางแผนเป้าหมายการใช้ทรัพยากร พลังงาน ของเสีย และก๊าซเรือนกระจก เมื่อเทียบกับพนักงานหนึ่งคน ดังนี้ ก๊าซเรือนกระจก ยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง ตันคาร์บอน ของเสียนำกลับมาใช้ใหม่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระดาษลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การใช้น้ำลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ การใช้พลังงานไฟฟ้าลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยพบว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประจำเดือนตุลาคมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ตันคาร์บอน หมวดที่สอง การสื่อสารและสร้างจิตสำนึก เมื่อได้แผนและข้อมูลที่แน่ชัด จึงทำการประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ สร้างกิจกรรมที่ทำให้สมาชิกในองค์กรมีความเข้าใจและมีส่วนร่วมในโครงการ สื่อสารข้อมูล เก้า หัวข้อ ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์ เสียงตามสาย
นะคะวันนี้นะคะก็จะมาขออนุญาตประชาสัมพันธ์
สื่อสิ่งพิมพ์ กิจกรรมรณรงค์ต่างๆ ไลน์ แอปพลิเคชัน และ เฟซบุ๊ก มีการจัดกิจกรรมกรีนทัวร์ เพื่อให้พนักงานได้ทราบถึงพื้นที่และกิจกรรมของโครงการสำนักงานสีเขียว ให้พนักงานรับทราบและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของบุคลากร ในการประหยัดพลังงาน มีการจัดประชุมฝึกอบรม ให้ความรู้เรื่องสำนักงานสีเขียว โดย พี อี เอ กุมภวาปี ได้จัดอบรมให้ความรู้ ณ โรงเรียนบ้านทองอินสวนมอน โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดช่องทางในการเสนอแนะผ่านกล่องรับความคิดเห็น หมวดที่สาม การใช้ทรัพยากรและพลังงาน พี อี เอ กุมภวาปี ได้มีการจัดเก็บรวบรวมสถิติข้อมูลการใช้ทรัพยากรและพลังงาน เพื่อตรวจประเมินและกำหนดกิจกรรมปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจากสถิติและการจัดเก็บข้อมูลก่อนและหลังการเริ่มต้นโครงการสำนักงานสีเขียว ทำให้ทราบการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ทั้งในด้านการใช้พลังงานและทรัพยากร โดยมีการใช้น้ำประปา การใช้ไฟฟ้า การใช้น้ำมัน การใช้กระดาษ และการใช้หมึกพิมพ์ อยู่ในเกณฑ์เป้าหมายที่กำหนด หมวดที่ สี่ การจัดการของเสีย พี อี เอ กุมภวาปี มีการรณรงค์ให้ความรู้ในการคัดแยกขยะ จัดพื้นที่จุดพักขยะ ตามประเภทของขยะที่เกิดขึ้นในสำนักงาน และได้เก็บข้อมูลบันทึกเป็นสถิติเป็นประจำทุกเดือน มีการบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ และที่นำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดของเสียต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานเราได้นำขยะกลับมาใช้ใหม่มากกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด สำหรับน้ำทิ้ง เราได้ติดตั้งถังดักไขมัน ก่อนปล่อยน้ำทิ้งสู่ระบบท่อระบายน้ำสาธารณะ ทั้งนี้ พี อี เอ กุมภวาปี ยังได้ดำเนินโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการติดตั้งสวิตช์กระตุกลดการใช้พลังงานไฟฟ้า โดยมีการปิดสวิตช์ไฟเมื่อไม่มีการใช้งานแล้ว สอง โครงการลดปริมาณการซื้อปุ๋ยจากภายนอก โดยนำขยะเปียกที่เกิดขึ้นในสำนักงานมาทำเป็นปุ๋ยหมักและใช้ในบริเวณสำนักงาน พี อี เอ กุมภวาปี
หมวดที่ ห้า สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย พี อี เอ กุมภวาปี ได้คำนึงถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานของพนักงาน จึงได้มีการควบคุมมลภาวะที่เกิดกับอากาศทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีการจัดวางเครื่องปรินเตอร์ให้ห่างไกลจากผู้ปฏิบัติงาน มีการควบคุมควันไอเสียรถยนต์บริเวณสำนักงาน มีการตรวจวัดความเข้มแสงประจำปีในพื้นที่ทำงาน และปรับปรุงความเข้มแสงให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ หนึ่ง จุด รวมถึงรณรงค์ให้ตระหนักถึงอันตรายในการสูบบุหรี่ มีการจัดทำแผนผังของสำนักงานทั้งในตัวอาคารและนอกอาคารอย่างชัดเจน และกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างเหมาะสม จากแผนดำเนินงานได้จัดฝึกอบรม ซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟ มีจุดรวมพลที่สามารถรองรับพนักงานได้ และกำหนดบุคลากร มีการกำหนดเส้นทางหนีไฟ ธงนำหนีไฟ เพื่อไปยังจุดรวมพลอย่างชัดเจน หมวดที่ หก การจัดซื้อจัดจ้าง การกำหนดแนวปฏิบัติในการจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุ อุปกรณ์ ที่มีความจำเป็นในการดำเนินงาน โดยได้กำหนดรายการสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การจัดซื้อจัดจ้างสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จำนวน เก้า รายการ ซึ่ง PEA กุมภวาปี สามารถจัดซื้อจัดจ้างได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินงาน การจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้ตามเป้าหมายที่วาง โดยมูลค่าในการจัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งหมด ทั้งนี้หากเปรียบเทียบปริมาณการซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการจัดจ้าง มีการจัดทำบัญชีผู้รับจ้าง สัญญาจ้าง และได้มีการจัดทำสัญญาเพิ่มเติมในด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งได้ประเมินผู้รับจ้าง สัญญารับจ้างแบบประจำทุกเดือน ส่วนการจ้างแบบชั่วคราว จะมีการประเมินทุกครั้ง ผลลัพธ์ของโครงการสำนักงานสีเขียวดังกล่าว ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นเพราะเราทุกคน พนักงาน PEA กุมภวาปี ต่างร่วมกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ความสำเร็จของโครงการสำนักงานสีเขียว หรือ Green Office นี้เกิดขึ้น เราชาว PEA กุมภวาปี มุ่งมั่นทุ่มเท รักษา และขยายผลไปยังหน่วยงานข้างเคียงเพื่อความยั่งยืนสืบไป และสิ่งนี้คือความสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม PEA กุมภวาปี เสริมสร้างคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม